พาไปค่ะ ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป กี่ครั้งที่คอยบังคับใจ สุดท้ายก็ลอยไปหาเธอ ไม่รู้จะทำยังไง ขังใจเอาไว้ไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป ความรักขีดทางให้หัวใจ มันเดินไปไหนไม่รู้ตัว ไม่เชื่อไม่ฟังกันสักครั้ง แบบว่าไม่รู้ทำไม หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไป จะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจนำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ รักเลยแล้วกันให้รู้กันไป ตัวฉันไม่อาจแกล้งฝืนใจ ทำเป็นไม่มองไม่รักเธอ เพลอเพลอก็ใจลอยอีกแล้ว ก็คงต้องรักเธอไป หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไป จะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจนำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย